สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุณซีน Channel นะคะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ คุณซีน Channel
เราจะมาทำอะไรกันครับ
แกงหน่อไม้ใส่ใบย่านางครับ
ใช่แล้วครับทุกคนแกงหน่อไม้ใบยะนางสิ่งที่กินคู่กันแล้วขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตำมะละกอนะครับหรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าตำบักฮุงนะครับ
ครับ
โอเคก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมที่เราจะทำแกงหน่อไม้ใบยะนางกันเลยครับ
ครับอันดับแรกนะครับ signature ของเรานะครับ ก็จะเป็นหน่อไม้ครับ ต่อมานะครับก็จะมีน้ำใบยะนางนะครับ แล้วก็จะมี พริก หอมหัวแดง แล้วก็จะมีบวบ แล้วก็ใบชะอม แล้วก็ใบแมงลักครับ แล้วก็จะเครื่องปรุงของเรานะครับ ก็จะมีน้ำปลาร้า ผงชูรส ข้าวเบือ แล้วก็น้ำปลานะครับ
โอเคครับ พอเรารู้จักส่วนผสมกันไปคร่าวๆแล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันเลยครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยนะครับ โอ้ไฟแรงมาก โอเค พอใส่น้ำใบยะนางลงไปแล้วนะครับ เราก็ใส่
เครื่องแกง
เครื่องแกงนะครับ ที่เราโขลกเอาไว้นะครับ เราต้องใส่ตอนที่ น้ำยังไม่เดือดมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำเดือดมากนะทุกคน มันจะทำให้เครื่องแกงของเราเป็นก้อน แล้วมันจะไม่อร่อยนะครับ โอเค
น้ำหก
โอเคครับ โอเคนะครับ ทุกคนหลังจากนี้เราก็รอให้มันเดือดนะ โอเค ทุกคนพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ตามลงไปเลย ว้าว นี่คือ signature ของเรานะคะ โอเค หลังจากนี้เราก็รอให้หม้อเดือดนะทุกคน เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำพริกแกงนะครับ มันแตกตัวนะครับ เผื่อข้าวเบือของเราเนี่ย มันจะติดกระทะนะครับ โอเคครับ หลังจากที่หม้อเริ่มเดือดแล้ว เราก็มาเริ่มกันที่น้ำปลาร้าเลยครับ ใส่ลงไปเลย ขาดไม่ได้คือปลาร้านะครับ ของอร่อยของภาคอีสาน น้ำปลาแดกนั่นเอง ต่อไปนะครับก็เป็นผงชูรสนะคะหรือว่าผงนัวนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย จะบอก
ต่อมาเราก็จะมาชิมชิมดูรสชาติก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปรุงเพิ่ม
ยังขาดเค็มอีกนิดนึงนะครับ
โอเค ขาดเค็มอีกนิดนึง
ใส่น้ำปลาร้า
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ เพื่อความนัว
แล้วก็น้ำปลานิดนึง
แล้วก็น้ำปลานะครับ ครับต่อมาแล้วก็ใส่บวบนะครับกับพริก หรือภาษาอีสานเรียกว่าลูกโดด ลูกโดดนะครับ ลูกโดดก็คือพริกสีเขียวนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ ทุกคนหลังจากที่หม้อเราเดือดเต็มที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ใบแมงลักแล้วก็ชะอมลงไปเลยครับ
อืม หอม
สีดูดีมาก
หอมใบชะอมกับใบแมงลักนะครับ กลิ่นหอมมากๆ น่ากิน
โอเคครับทุกคนหลังจากนี้เราก็พร้อมจัดจานได้เลยนะครับ ดูทุกคนครับ ครับผมหลังจากที่เราทำแกงหน่อไม้ใบย่านางเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำเมนู
ตำลาวครับ
โอเคเราไปเริ่มทำกันเลย
โอเคครับ ขออนุญาตยืนครับ
ตามตามเราจะจะไม่อธิบายเยอะนะครับ เพราะว่าทุกคนก็คงจะทำเป็นอยู่แล้ว ขั้นตอนแรกใส่พริกลงไปเลยครับ สำหรับใครที่ชอบกระเทียมนะครับ ก็สามารถใส่กระเทียมลงไปได้นะครับ
กระดิ่งมะละกอ
แต่ว่าเราไม่ชอบ
กระดิ่งมะละกอ
เพื่อให้กันกระเด็นออกเราก็ใส่มะละกอไปสักหยุกหนึ่งนะทุกคน โอเค ต่อไปใส่มะเขือเทศนะครับทุกคน ต่อมาก็ใส่มะนาวเลยครับ แล้วก็ตำ ต่อมานะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสครับ แล้วก็น้ำปลาร้าด้วยนะครับ กลิ่นหอม
ตัดนี้น้ำตาลไม่ใส่นี้เค็ม
ต่อมานะครับ แล้วก็ใส่เป็นน้ำตาลด้วยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ต่อมาแล้วก็ใส่เส้นมะละกอเลยครับ ครับผมแล้วต่อมาเราก็ใส่ผักชีฝรั่งเพื่อความหอมด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำเสร็จไปทั้งสองเมนูแล้ว เราก็มาดูหน้าตากันเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือตำลาวนะครับ
ตัวนี้แกงหน่อไม้ใบย่านางนะครับ
โอเคครับ หลังจากนี้เราก็ไปกินกันเลย
ไปเลย
เรามาเริ่มชิมจาก แกงหน่อไม้กันเลยนะครับ
อืม รสชาตินะครับกำลังกลมกล่อมกำลังพอดีนะครับหอม ใบชะอมแล้วก็ใบแมงลักนะครับ มันจะบอกว่ามาทานด้วยกันตรงนี้
หลังจากนั้นเราก็จะมาชิมส้มตำกันนะครับ ตำมะละกอกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาชิมตำมะละกอกันนะครับ
ส้มตำนะครับ
ตำมะฮุง
เดี๋ยวมันพอดี เดี๋ยว อืมอร่อย
อร่อยมาก
มาอร่อย ดีเนาะ
ช้อนเดียวกินน้ำส้มมันก็
อร่อย
นะ เผ็ดแล้วก็ร้อน กินเผ็ดๆแล้วร้อนนี่มันเข้ากันดีจริงๆเลยนะทุกคน ครับผมทุกคนสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะทำตามนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ
ครับผมสำหรับใครที่อยากติดตามเราสองคนไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย